เลยนะ15ก็ได้ อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณเค้กทีวี
คุณเค้กทีวี
วันนี้เราจะมาเรื่องฉลามกันนะครับ ครับไปดูกันเลย วันนี้เรามารู้จักปลาฉลามเสือกัน เอาข้อมูลมาจาก
กัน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  กันกัน
หนังสือ Dragon Weather นะครับของ
ไม่ใช่ดราก้อนวิชเชอร์ค่ะ มาจาก ฉลามจอนโหดนะคะดราก้อนเรเกอร์
นี่นะครับผม
จี
ครับผมต่อกันเลยครับ ที่มีเด็กนักเรียน3คนกับครู1คนนะครับ
อยู่อย่างยอดเยี่ยม
ฉลามเสือประเภทของปลาคือปลาฉลามแซนบาร์นะครับขนา
แซนบาสค่ะ เป็นแซ
ด 6 เมตรนะครับ
นบาส
เขตที่พบนะครับคือมหาสมุทร
แปซิฟิก
แปซิฟิกและอื่นๆนะครับ
โหขี้เกียจเขียนมากเลยเหรอคะ
โอ
โอ้้ ฉลามเสือ ฉลามเสือ
เสือลำตัวหนา
ลำตัวหนา และ
ใหญ่
ใหญ่ตัว ขนาดใหญ่ค่อนข้างแบนเป็น
เอ้ยไม่ใช่แล้ว ลำตัวนะครับหนานะครับผมและ ใหญ่หัว และ
หัวขนาดใหญ่
หัวใหญ่ ลำตัวหนาและใหญ่หัวขนาดใหญ่ ค่อนข้างแบนนะครับ จะงอยปากสั้นและ ทู่แต่มีปากขนาดใหญ่นะครับผม ดวงตาทั้งสองข้าง ห่างกันมากนะครับผมสำหรับฉลามเสือเนี่ยครับ เป็นสัตว์กินหากินเวลากลางคืนนะครับ เวลากลางวันจะซุ่มตัว อยู่ใน ใต้ทะเลลึกนะครับผมส่วนกลางคืนเนี่ย จะมาหาอาหารบริเวณน้ำตื้นนะครับ ส่วนหลังมีพื้น เป็นสีเทาแค่มีลายเส้นสีดำ พาดส่วนตัวท้องเป็นสีขาวเนื่องจากมีลายพาดลำตัวคล้ายเสือจึงมีชื่อว่าปลาฉลามเสือนั่นเองนะครับ ตำแหน่ง ครีบหลัง ที่1และ2นั้นห่างกันมากและครีบที่2นั้น ขนาดเล็กมากๆนะครับอ้าวอันนี้พิมพ์ตกนะครับมมกนะครับ ฉลามเสือ ลูกหนึ่งคลอดมีจำนวนราว10 ถึง 80 ตัวนะครับ คลอดลูกเยอะมากเลยครับ ปลาฉลามเสือ และปลาฉลามเขาเป็น หนึ่งในปลาฉลามที่ดุร้ายที่สุด ในเวลาปกติจะเคลื่อนไหวเชื่องช้าแต่จะรวดเร็วมากเมื่อจู่โจมเหยื่อนะครับผม วัด เค้กมาอ่านสิ วันตั้งแต่คำว่าวันเสาร์หน้า
วันเสาร์หน้า ปลาฉลามเกรย
เกร
เกชา
ชาร์
ชาสโนสทุกวันเสาร์อาทิตย์
ฉลามจอมโหด ดราก้อนวอริเออร์หน้า152ถึง 153
ถึง 153เล่มหนึ่ง
ครับ โอ๊ะ
พี่คนดูโอ้
เอ้ย
เอ้ย ยู
อ้าวครบแล้ว
อ้าวครบแล้ว
อันนี้พี่ลง YouTube นะ
อันนี้พี่ลง YouTube นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อย่าพึ่ง นี่ครับ พร้อมดูวิดีโอไหมครับ พร้อมแล้วไปดูกัน
นี่คุณดูตอนนี้ไปหรือยังอ่ะ
ครับ ก็วันนี้ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ แป๊บนึงนะคะ
พ่อจะลงหรือแม่จะลง ลงไหวปะ ไม่ไหวให้แม่ลงสภาพแม่
ปืนดังมาก
ชุดอยู่บ้านที่แท้ทรูน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดเนาะ
ไม่ เขายังใส่ชุดนอนอยู่